โอกาสสร้างอาชีพ เงินทุนกู้ยืมสำหรับคนพิการ หรือผู้ดูแลคนพิการ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเล็งเห็นถึงความสำคัญของการมีอาชีพ และรายได้ที่มั่นคงของคนพิการ หรือผู้ดูแลคนพิการ จึงได้จัดให้มีกองทุนการให้บริการกู้ยืมเงิน เพื่อเป็นทุนประกอบอาชีพของคนพิการ หรือผู้ดูแลคนพิการ เพื่อสนับสนุนให้คนพิการ หรือผู้ดูแลคนพิการสามารถเริ่มต้นหรือขยายกิจการของตนเองได้นั่นเองครับ โครงการนี้ให้บริการกู้ยืมเงิน เพื่อเป็นทุนประกอบอาชีพ วงเงินกู้ไม่เกินรายละ 60,000 บาท ทั้งนี้ผู้ประสงค์จะขอกู้ยืมเงินเกินกว่าวงเงินที่กำหนดให้มีการพิจารณาเป็นรายๆไป โดยไม่เกินรายละ 120,000 บาท ผ่อนชำระคืนภายใน 5 ปีโดยไม่มีดอกเบี้ยครับ โห สุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะครับ ทั้งนี้คนพิการต้องมีบัตรประจำตัวคนพิการและผู้ดูแลคนพิการต้องลงทะเบียนเป็นผู้ดูแลคนพิการก่อนนะครับ โดยขั้นตอนการทำบัตรผู้พิการสามารถดูได้จากคลิปขั้นตอนการขอรับเบี้ยยังชีพคนพิการที่ช่องของเราเคยลงไว้ก่อนหน้านี้ครับ เงินทุนนี้สามารถยื่นกู้ผ่านช่องทางออนไลน์ ผ่านทางเว็บไซต์กองทุนและส่งเสริมความเสมอภาคคนพิการกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการครับ หรือโทรสอบถามรายละเอียดได้ที่หมายเลข 021069337ถึง40 ได้เลยครับ และเพื่อไม่พลาดคลิปจากช่องของเรา โปรดกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ร่วมแสดงความคิดเห็น เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปมาให้ชมกันอีกนะครับ ขอบคุณครับ